สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ ที่นี้อยู่กับคุณชาวริคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้มนะคะ ก่อนจะไปเล่นมุก สี่สอง เทเวศกับผลบอลไทยเนี่ย
อ่าผมตามนะเมื่อวานดังมากครับ
อ่าเราไปดูการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า หรือว่าจันเกมส์กันก่อนค่ะ ซึ่งเหลืออีกเพียง สาม วันก็จะปิดฉากการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยในวันนี้เนี่ยก็จะมีชิงชัยอีก สี่สิบเจ็ด เหรียญทองด้วยกัน ไปติดตามผลการแข่งขันและสีสันต่างๆ จากคุณนิติพันธ์สมบุตรมีรายงานมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ขอบคุณครับมากันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับล่าสุดนักกีฬาเทเบิลเทนนิสของกรุงเทพมหานครก็กวาดไปแล้วหกเหรียญทองและกำลังลุ้นเหรียญทองที่เจ็ดจากหญิงเดี่ยวอยู่ในขณะนี้ครับ จันเกมส์เมื่อช่วงเช้าเทเบิลเทนนิสมีชิงสองเหรียญทองประเภทชายคู่รอบชิงชนะเลิศภูริพงษ์แซ่ลีกับสรายุทธตันเจริญสองนักตบลูกเด้งทีมชาติจากกรุงเทพมหานครโคจรมาพบคู่ปรับเก่าคำรณหิรัญยศิริกับภัทรธรภัสระจากชลบุรีที่เคยเจอกันมาในรอบชิงประเภททีม ผลเป็นไปตามคาด คู่ทีมชาติฟอร์มแรงชนะสามต่อหนึ่งเกมคว้าเหรียญทองที่สองต่อจากประเภททีม จากนั้นกรุงเทพมหานครมาได้เหรียญทองเพิ่มจากหญิงคู่และชายคู่ล่าสุดชายเดี่ยวภูริพงษ์แซ่ลีเข้าชิงกับสรายุทธตันเจริญทำให้นักตบลูกเด้งเมืองหลวงกวาดไปแล้วหกเหรียญทอง ทางด้านบาสเกตบอลสามคนทีมหญิงกรุงเทพมหานครนำโดยสุภาวดีกุลชวนแม่นห่วงสาวทีมชาติชุดทำคะแนนเอาชนะนครปฐมยี่สิบสองต่อสิบสองแต้มเก็บเหรียญทองเพิ่มให้กับกรุงเทพ จากนั้นทีมชายเมืองหลวงนำทัพโดยผู้เล่นมากประสบการณ์มนเทียนวงสว่างธรรมและสุขเดฟโคเคอร์เจอกับสุพรรณบุรีและก็เป็นกรุงเทพมหานครเอาชนะไปได้ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่คะแนนกวาดครบสองเหรียญทองกีฬาบาสเกตบอลสามคน ทางด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคาดหวังว่ามาตรฐานการจัดแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้จะยกระดับทัดเทียมนานาชาติซึ่งทางกกท.ใช้เป็นโมเดลจำลองสถานการณ์จริงก่อนจะเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ในช่วงปลายปีหน้า
ทำให้มาตรฐานการแข่งขันเนี่ยเหมือนกับเป็นน้องๆซีเกมนะครับเพราะว่าการแข่งขันจัดการแข่งขันต่างๆเนี่ยเราจะใช้โมเดลเดียวกันก็คือใช้สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในแต่ละชนิดกีฬาเป็นคนรับผิดชอบนะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่จะต่อยอดไปสู่ซีเกมด้วยนะครับที่เราจะทำก็คือ การกีฬาแห่งประเทศไทยก็คงจะเป็นผู้ที่เป็นผู้ประสานงานหลักนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่คอยช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ภารกิจหลักจริงๆแล้วเนี่ยครับจะไปตกอยู่ที่สมาคมแห่งประเทศไทยนะในครั้งนี้ก็ถือว่าเราก็จะจำลองนะครับเอาบทเรียนในการที่จะ เอาบทเรียนในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมาแก้ไขปัญหาที่เราจะเกิดขึ้นในซีเกมครับ
พร้อมกันนี้ผู้ว่ากกทก็บอกว่าจันเกมส์ครั้งนี้มีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ทั้งด้านการแข่งขันและแก้ไขปัญหาสังคมเช่นสนับสนุนความเท่าเทียม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศทางการกีฬาอีกด้วยทีมข่าวกีฬารายงานจากจังหวัดจันทบุรีครับ
ขอบคุณทีมข่าวกีฬาด้วยนะคะ ไปดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดนะคะสำหรับจันเกมส์ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะเหนียวแน่นค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครเต็งแชมป์ตอนนี้ได้ไป หนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญทอง หนึ่งร้อยสี่ เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสิบ เหรียญทองแดงนะคะ ขยับเข้าใกล้ตำแหน่งเจ้าเหรียญทองสมัยที่ สามสิบเอ็ด เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ในขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ สาม วันส่วนอันดับสองจันทบุรีค่ะ เจ้าภาพนะคะ สี่สิบหก เหรียญทอง ยี่สิบหก เหรียญเงิน สามสิบสอง เหรียญทองแดง อันดับสามชลบุรีก็ตามมาติดๆค่ะที่ สี่สิบสาม เหรียญทอง อันดับสี่เป็นนครศรีธรรมราชมี ยี่สิบแปด เหรียญทอง แล้วก็อันดับห้าเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ เหรียญทองด้วยกันค่ะ
ครับ